สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหวันนี้ผมต้อง เช็ค อุณหภูมิโคราชเลย <laughs> โอ้มันมืดอะครับฟ้ามืดเลย จะตกไหมฝนดูนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้ม นี่ด้านทิศตะวันออกนะครับผม ทิศเหนืออ่า ทิศเหนือ ทิศตะวันตก ทิศใต้ครับ เช็คแล้ว ได้ข้อมูลว่า ฝนน่าจะมาช่วงค่ำๆนะครับประมาณ สามสิบ ห้าสิบ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยถ้ามานี่เป็นเรื่องเลยครับท่าน มูลไส้เดือนกำลังจะล่อนนี้ เป็นทุกขเวทนา สุดที่จะบรรยายนะครับเพราะว่าถ้าฝนมาเนี่ยถึงเราจะปิดขนาดไหนความชื้น ก็จะเต็มไปหมดแล้วก็ไม่สามารถที่จะร่อนได้ เป้าหมายที่จะส่งสุรินทร์ วันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็จะกลายเป็นหมัน เอายังไงดีครับผม เก็บมูลก่อนดีไหมอ่าอย่างการทำอย่างอื่น เห็นไหมครับ เป็นมูลหมดแล้วนะครับเนี่ยเป็นมูลหมดแล้ว ต้องเก็บมูลก่อนแล้วครับเช้านี้เนาะเอาไปกองกองรวมๆไว้ก่อน นะไปกองรวมไว้ก่อน เนี่ยทางนี้ก็เป็นมูลหมดแล้ว นี่คือ ปัญหาจากการเลี้ยงไส้เดือน กลางแจ้งนะครับ กลางแจ้งจริงๆนะไม่มีอะไรปกคลุมเลย เนี่ยวานนี้ที่ตากนะครับนะที่ตากนะวันนี้ไม่มีแดดโอ้ยดีมากเลยเนี่ยสักพักนึงก็จะไปร่อนแล้วครับ เมื่อคืนนี้ก็ร่อนได้ประมาณ <laughs> ร้อยกว่าโล จากพันเอ้ย จากพันกิโลได้ร้อยโลก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วนะ ค่อยๆทำไปครับนะค่อยๆทำไปอย่าไปซีเรียสกับมัน ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนี่นี่ทางนั้นเลยทางนั้นเลยนี่เต็มหมด ก็ มีในกระมังนะครับอีกส่วนหนึ่ง น่าจะได้ถึงห้าร้อยกิโลในกระมังเนาะ กระมังเอาไว้ก่อนเพราะว่ายังไงก็อยู่ในร่ม พูดเองเออเองอ่ะวันนี้นะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ทาง ยูทูบ นะครับคลิปต่างๆที่นำเสนอ ตอนนี้มีหลายท่านทยอยเข้าชมแล้วนะเข้าชม ก็เป็นการทำมาหากินนะครับนะเป็น อาชีพ ที่ส่งเสริม นะครับให้ สภาพแวดล้อมดีนะ สิ่งแวดล้อมดีไม่เป็นพิษเป็นภัย ต้นไม้สวยงามดินดีดินงาม ปลูกอะไรก็งามมีไส้เดือนนะครับไส้เดือนก็จะเป็นตัวชูโรงเป็นตัว ขับเคลื่อนนะ เปรียบกับเหมือนรถไถนาหนึ่งคันเลยล่ะถ้าเป็นตัวไส้เดือนเนาะ ถ้าเป็นมูลก็ จะช่วยกระตุ้นช่วยให้พืชเจริญงอกงามนะครับ เพราะว่าในมูลไส้เดือนนี้ก็จะมีธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค ครบเลยนะครับ ไม่ได้แยกส่วนเหมือนกับมูลวัวมูลควายมูล ขี้หมูขี้ไก่นะครับนอกนั้นก็อาจจะมีไม่ครบหรืออาจจะไม่สมบูรณ์ แต่ถ้ามูลไส้เดือนเนี่ยครบนะครับจากการวิจัยของ คณาจารย์ แต่ละมหาวิทยาลัยนะครับโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนาะ และมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะที่วิจัยเกี่ยวกับเรื่องขี้ทะแร่ นะขี้ทะแร่ก็คือไส้เดือนไทยนะครับที่มอแม่โจ้ เป็นคนวิจัยเป็นคณะวิจัยนะท่านเข้าดูก็ได้นะครับหาความรู้ หลายคนบอกว่าเลี้ยงไส้เดือนไปทำอะไรนะก็ฝากท่านว่าลองลองเข้าดูนะครับ ทาง Google ทาง YouTube ทาง Facebook โอ้ยแต่ละท่านนี้ ดึงข้อมูลออกมามากมายแต่หลักๆมอเกษตรนะครับจะวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเกี่ยวกับไส้เดือน เอ เอฟ แอฟริกาแล้วก็มีอีก หลายชนิดนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้ว ไส้เดือนก็คือ สัตว์ที่สร้าง คุณประโยชน์ ให้ต่อสภาพแวดล้อมต่อดิน ต่อพืชผัก ธัญญาหารต่างๆ ขอให้ทุกท่าน เข้าชมนะครับดูทาง YouTube ทาง Facebook ทางอะไรต่างๆ นะหรือค้นใน Google ก็ได้นะครับท่านจะได้รู้ว่า ท่านจะได้มีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องไส้เดือนนะขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมเองก็เลี้ยงไส้เดือนมาตั้งแต่นู้น พาคณะครูอาจารย์เลี้ยงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนาะตอนที่เป็นผู้บริหารโรงเรียน อยู่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ นะจากนั้นก็เอามาเลี้ยงเองมั่ง เลี้ยงที่บ้านพักนะ ตั้งใจว่าหลังเกษียณก็จะมาเลี้ยงไส้เดือนนี่แหละเป็นหลัก และก็ทำจริงๆนะครับทำอย่างจริงจังด้วย อาจจะไม่ อาจจะไม่สวยงามนะครับสภาพแวดล้อมของฟาร์มอาจจะรกรุงรัง นะ ท่านใดมาเยี่ยมก็โอ้ยให้คำแนะนำทำโน้นบ้างทำนี้บ้างก็อย่างว่าครับคนเดียวครับ ทำเท่าที่ทำได้เนาะเราก็อย่าไป กดดันตัวเองตาม คำบอกกล่าวทุกคนหวังดีหมดนะครับเข้ามานี้อยากให้ทำโน้นทำนี้ อยากให้ทำโดมทำโน้นทำนี้เนาะ คนเกษียณมาแล้วก็ อย่างว่าแล้วนะครับเนาะอายุอานามก็มากขึ้น เราก็ทำเท่าเท่าที่ทำได้อีกไม่กี่ปีก็ ต้องจากโลกนี้ไปแล้วนะเหมือนกับที่ อาจารย์เฉลิมชัยท่านพูดนะท่านพูดดีมากเลย ท่านบอกว่าท่านไปเยี่ยมเพื่อนเพื่อนมีเงินโอ้ยเป็นหลายๆสิบล้านนะเพื่อนถามเฮ้ยกูจะอยู่ได้ถึงห้าปีไหมตอนนี้กูเจ็ดสิบปีแล้ว ท่านอาจารย์หัวเราะล้วนเลยโอ้ยมึงจะไปคิดอะไร ที่ <laughs> ท่านพูดนะครับ วันนี้มึงยังไม่ปลงอีกเหรอดูแลลูกดูแลเมียมันต้องอยู่อย่างกูดิตอนนี้ท่านอาจารย์เฉลิมชัยนี้ ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ ตลอนไปทั่วประเทศเลยมั้งเนี่ยเนาะมี หลายๆทีมตามท่านไป ท่านบอกว่ามึงอย่าไปคิดห้าปีเลยมึงเนี่ยต้องคิดวันต่อวันแล้วเหมือนกู เพื่อนบอกเอ้ยกูเป็นห่วงมึงนะมึงไปมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆมึงจะตายจะบอกว่ากูตายบน อ่านมอเตอร์ไซค์บอกมอเตอร์ไซค์เป็นความสุขของกูแล้วนะ โอ้สุดยอดจริงครับลองลองหา ดูนะครับนะคลิปที่ท่านพูดสบายพูดสบายสบายสไตล์อาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ขอบพระคุณครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับเมื่อคืนร่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับร่อนแล้วนี่ได้แล้ว เราก็จะร่อนไปเรื่อยๆแต่เพิ่น เครื่องร่อนผมมันพังนี่แหละวันนี้ต้องไปหาอะไรมาซ่อมซะหน่อย นะเมื่อคืนวันวันซืนเมื่อวานนี้ก็ไปแล้วนะครับว่าจะไปซ่อมแล้วน้องเขาก็รับปากแล้วจะซ่อมให้ แต่ตอนนี้ต้องร่อนก่อนวันนี้ต้องไปหาตะแกรงมามาเสริมในก่อน นะไม่งั้นร่อนไม่ได้เลยเนาะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าครับต้องการมูลไส้เดือนตอนนี้ก็มีหลายท่านสั่งมาแล้วอาจารย์วันศุกร์นะ มูลไส้เดือนดินปลูกเพราะว่าผมไม่ได้ไปสองสัปดาห์แล้วตลาดสีเขียว ศุกร์นี้ต้องไป วันเสาร์ก็จะไปส่งมูลไส้เดือนที่สุรินทร์นะครับ ที่แมงมุดแมงมุดนะ ให้คุณใหม่นะท่านจะปลูกกัญชา หนึ่งตันครับผม ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ